ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเซลล์จ๊ะเอ๋นะครับผมทางช่องฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋นะครับผมวันนี้ก็มารีวิวรถอีกหนึ่งคันเช่นเคยนะครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผมตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผม ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับผม ชุดแต่งจัดเต็มนะครับผมเป็นชุด wide body นะครับ หน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผม พร้อมไฟมัสแตงแล้วก็ล้อ แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมด้วย จอ Android เก้า นิ้วด้านในนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันย่อยๆนะครับผมว่าชุดแต่งเนี่ยสวยขนาดไหนอ่า ด้านหน้านะครับผมเนี่ยเราเปลี่ยนเริ่มตั้งแต่ฝากระโปรงเลยเราติดตั้งเป็นของฟิตนะครับผมทำสีเดียวกับตัวรถพร้อมด้วยตัดกับลำด้านนะครับผม นี่แบบนี้เลย แล้วก็ไฟหน้านะครับผมจากเดิมนะครับผมเป็นที่เป็นไฟหน้าไฮโดรเจน ผม ไฮโดรเจนอ่าเราเปลี่ยนให้เป็นไฟหน้าแบบมัสแตงนะครับผม อัปเกรดให้ใหม่นะครับผมตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่ทำเป็นขีดนะครับผมสามขีดแล้วก็ตัว อ่าโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็วงแหวนนะครับผมพร้อมด้วยทำเป็นตาสีแดงนะครับผมตัวนี้ อ่าลูกแก้วสีแดงนะครับผมพร้อมกับติด daylight ด้านล่างให้นะครับ ส่วนตัว body ของกันชนด้านหน้านะครับผมตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งมันรวมอยู่ในชุดของ wide body อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ก็ จะสัญลักษณ์ที่จะเป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าแบบใหญ่แบบนี้ อ่าตัวนี้ ชุด wide body นะครับสังเกตง่ายๆนะครับผมมันจะตีโป่งออกมานะครับผมเห็นไหมครับจากขอบไฟเห็นไหมมันจะโป่งเพิ่มออกมาตัวนี้ ทำให้รถดูบึกบึนแล้วก็ ใหญ่ขึ้นอีกนะครับผมจากเดิมที่ดูใหญ่อยู่แล้วนะครับของ Ford นะครับผม ตัวนี้ในส่วนของคิ้วล้อเนี่ยเป็นชุดของ wide body อยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นหกนิ้ว ล้อแม็กเนี่ยเราเปลี่ยนให้ เป็นล้อแม็กขนาดขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้พร้อมกับยาง Monster นะครับ เอ ที สองนะครับตัวนี้ แม็กเนี่ยเราสามารถเลือกลายได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus มันจะไม่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ด้วยเช่นกันนะครับเนี่ย ตัวนี้ แล้วก็ มาที่ตัวพวก เบ้ากันรอยพร้อมด้วยกันสาดทั้งสี่ชิ้นแล้วก็ราวหลังคานะครับ ตัวนี้ ด้านท้ายก็จะมี roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เรา จัดให้เป็นของ Hamer นะครับพร้อมมีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ส่วนในด้านท้ายเนี่ยเราก็จัดเต็มชุดใหญ่ให้กับลูกค้าเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ไฟเบรกเป็นตัว C นะครับ ปกติเดี๋ยวตรงนี้มันจะแดง ตรงนี้เป็นตัว C แล้วก็ตัว ชุดกันชนท้ายแฮมเมอร์ แบบนี้นะครับ พร้อมด้วยตัวฝา ปิดท้ายกระบะแบบนี้เลย ตัวหนังสือฟอร์ดแบบสามมิติเห็นไหมครับ ตัวนี้ ดูภายในนะครับ เดี๋ยวดูภายในนะครับ ดูฝั่งด้านนี้ อ่า นี่ภายในนี่เปิดเข้ามาเนี่ยก็จะมีเบาะหนังนะครับ ที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้า ซึ่งเป็น เบาะหนังแบบ สีดำด้ายแดงนะครับตะเข็บแดงแล้วก็เปลี่ยน ทำการเปลี่ยนจอนะครับ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วตัวนี้ พร้อมกล้อง บันทึกวิดีโอด้านหน้าและกล้องถอยหลังในตัวนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้กับลูกค้า อ่าโอเค กุญแจรีโมทนะครับผมตัวนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับผมก็ ถือว่าคันนี้สุดจัดเลยนะครับผมสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตู ที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นนี้เราก็ จัดให้กับลูกค้าเน้นๆไปเลยนะครับผมถ้ายังไงสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด หรือว่าทักเข้ามาทาง ช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวคันหน้าจะมีอะไรมานำเสนอก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ